ได้ยินแต่เสียง
อย่าเปิดนะยาย
ได้ยินแต่เสียง
ยายอะไรอย่าเปิด
เล่นกันอยู่ค่ะ
เอ้าลำแพนล่ะ
ลำแพนน่าจะไปกับยายค่ะอันนี้
ยายอะไรอย่าเปิดเพราะมันนอนเล่นอยู่
กี่โมง
ลำแพนไปไหน
ฮะ
เอาจูจูป่ะ จูจูป่ะ จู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  เอาจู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  เอาจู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  เพลิน ยายแพนไปไหน
ไม่ ไม่เห็น
ฮะ
ไปกับยายปะคะ
ไม่เห็น
เอาไม่รู้ว่า
ไปกับแม่หรือเปล่า
หรือว่าอยู่บนห้องได้
ใช่ใช่
ต้องหา เอานี่
จุ๊บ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 อ่ะ
ไม่เห็นอยู่น้อยนี่บอกว่า
เอาจุ๊บอ่ะ เอาจุ๊บจุ๊บจ้าจุ๊บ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 อ่ะ จุ๊บแล้วจุ๊บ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 อ่ะ เอาจุ๊บจ้าจุ๊บ
ได้กินยา
ลำแพน เอาจะฝึก ลำแพนไปใส่ เอา
เอา ลำแพนน่าจะอยู่บนบ้านกับยายหรือเปล่า
อุ้ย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 
แต่ว่าไม่มียายข้างบนหรือไปเวทีกับแม่
โอ้ไปกับแม่หรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
นั่นไงนั่นไง
เจอไหม
มาแล้วมาแล้ว โอ้
อ้าว
ยายไรเข้าไปหาอยู่ข้างในนู่น
โอ้ ยไม่เจอเลยลำแพนไปทำอะไรมานะ
โห
บอกยายอะไรก่อนหนูไปทำอะไรมาคะ
ไปทำอะไรมา
ไปดูอะไรคะ
มานี่ ดูชุดจวยไหม
ไปดูชุดไปเตรียมพร้อมเหรอ
จวยไหม
แพนไปเล่นชุดเหรอคะ
อันนี้
วงอะไร วงอะไรบ้าง
วงอะไร ดัมเปอร์โจเหรอ
แล้วเปิดโชว์ไหม เดี๋ยวเราไปอย่างนี้
ไปเดี๋ยวพาไป
โอ๊ย
โว้ยเนาะ
ไปกินพ่อฉัน
ค่ะ คันบอกไปเซเว่นก็เลยสิบบอกน้ำข่อย
นั่น
อันนี้ก่อน
ไปเลยนะ
ไล่จะไปเซเว่น
อันนี้มันกันนี่ก่อนกันนี่ คิดถึงยายอะไรไหม
คิดถึงไหม
คิดถึงไหม
โอ
คิดถึง้ คิดถึงมากไหมถามถามก่อน คิดถึงมากไหม
นี่
เออเดี๋ยวพาไป้
โอ
ป้าป๋ากับแม่เป็นเพื่อนรักกัน
ป๊าดสุดนี่ไหม
เป็นขาแฝดกัน
ป๊า ด
ใช่ไหมวันนี้ไปธุระมา
สวย เออสวยมากเลยอ่ะ
ตัวเล็กแล้วไงเลยใส่แบบยืดๆไหมพงไหมพรมแบบ
เออ ใส่อะไรก็งามเดี๋ยวคนงามเนาะ
ใช่ไหม
อืม
โอ้ มือเดี๋ยวจะคลิปเราติแบบ
ยี่สิบแปด
ชวนชวนเอฟ ซี เข้าไปแบบถล่มคลิปไงไปอ่านไป
ยี่สิบแปดคลิปที่ยี่สิบแปดซอสวยมากนี่
แชร์แชร์
ไม่คิดว่าจะเจอ
แบบนี้ คลิปนี้พูดดีมาก
เอ อ
ชอบคลิปนี้ที่สุด
บ่แม่นเป็นอย่างคือหัวหลอดจังสั่นเว้าล่ะเป็นอย่างคือหัวหลอด
เอาพูดได้หัวเหรอ
เออ
เยไรนั่นล่ะ
ชอบคลิป ชอบคลิปนี้ที่สุด
ใช่ใช่ไหมทำไมซอนุชถึงชอบคลิปนี้มากที่สุด นี่
นี่
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเด็กๆเดี๋ยวนะอีกแป๊บหนึ่ง
คุณอะ จะไปอันนี้กันนะ
เล่แล้วครับรถ
ฮะ
<laughs> เล่ครับรถไป
แตงโมใครอ่ะ
แตงโมหนูไง
โอ้อยากกินเหรอ
ยาย
อยากกินเหรอ
แตงโมหนู
แตงโมหนูไงลูก
เออแม่จะไปไหนก็ไป
ฮะ
ลำแพนลำแพนยายไรถามก่อน
ให้ยายไปป้อนเอาเอาไปไปให้ยายอะไรสัมภาษณ์หน่อย
ยับ สัมภาษณ์หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเราจะได้ไปเซเว่นกัน
จะสัมภาษณ์อะแม่แม่สวยไหม
สัมภาษณ์
สวย
สวยสวยมากไหม
สวยยังไง
สวยมากไหม
สวยมาก
ตรงไหนสวยที่สุดตรงไหนสวยที่สุด
สวยมากสวยที่สุด โอ้ยตรงนี้ โอ้ย <laughs> สวยที่สุดแม่
รักจัง
ยายหวานสวยไหมยายหวาน โอ้
น้าแป๋วสวยไหม
ย
เพราะอะไรอะคะ
เพราะอะไร
ทำไม
ทำไม
แล้วแบบต้องลดหุ่นใช่ไหม แพนล่ะแพนสวยไหม
ไม่สวย
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
สวยเด้อขนตาก็สวยบอกแล้วแบบ
ไม่สวย
สวยไหม
ฝ่าเหลื่อมมับมับ
มันมีบางตัวเอาออกแล้วเอาขันอยากเฮ็ดน้ำสิเฮ็ด
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนหรือเปล่า
ไปค่ะ
พรุ่งนี้วันหยุดหรือเปล่า
ไม่หยุดค่ะ
ระวังใจกันแบบที่ดีแล้วก็ปล่อยเฮ็ด
ไม่หยุดเรียนเนาะเพราะว่าหนูเก่ง
พรุ่งนี้บวงสรวงนะเราต้องใส่ชุดขาว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้ยายไปทำให้ยายไปป้อนแตงโมหนูหน่อยค่ะ
มือเข้ามือเข้า
มือข้าว
อ่าไปไปไปยาย
เอา แม่นั่นแหละ <laughs> เออแม่นั่นแหละ
นานเห็นบ่ยายเฮ็ดเวียกอยู่เขาก็สลาดใส่แม่เด้
ไม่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 แม่ทำงาน
เอา
ยายขอไอ้ยังก่อนซ่อนซ่อนเขา เดี๋ยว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 ให้ยายให้ยายแม่
ไม่ต้องกินหรอกเดี๋ยวยายไรจะพาไปเซเว่น
ฮะ ยายเดี๋ยวยายเสร็จแล้วยายยาย
ยายบาท
เออ
บ่ ป้อนบ่ได้ เอามาละสิเท่า
รถคันไหน ยืมรถคันไหน
มาเตอเหิง
กุญแจอยู่หรือว่าล่ะฮะ
ผู้ใด
เดี๋ยวเราคันไหนก็เอาไปรถ
เปา
ตอนลูกสู้
คือบ่ทักทายวะ โอ้ยปืนแล้วแนวกินอ่ะ ว่าแม่นสิไปแล้วไปรับอ่ะ
ใช้ใช้แตงโม อยู่ในห้อง
เพราะเข้าไปดูแล้วแพนกินแตงโมดีกว่า
เอ้ย คงอร่อยเลยเนาะ
เนาะ ไหนโอ้โห แดงเลยแดงเลยน่ะ จะกินเองเหรอ ให้ยายหวานป้อนใช่ไหม โอ้โห ลำแพนชอบกินแตงโมเหรอ แตงโมแตงโมก่อนแตงโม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 ลูกโตหวานหวานรับประทาน แตงโมโอ้ยเล่นกับ YouTube ดีกว่า ทุบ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  ทุบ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 
หนูก็หิว
เซเว่นเนี่ย
ฮะ
บอกให้เราไปเซเว่นเนี่ย
มากอดก่อน ไหนตังค์ไปเซเว่น
ยังไม่ช้อน
ไหนตังค์ไปเซเว่น ฮะ
เรื่องกระเป๋าตังค์หนูอยู่ไหน
เออดูสิ
กระเป๋าตังค์อยู่ในกระเป๋ายายค่ะ
โอ้มันดีดูก่อนมันมีตังค์หรือเปล่า
ยี่สิบบาทมาดู
กระเป๋ากระเป๋าที่กระเป๋าลงลำแพนค่ะไปเอามาเร็ว
ให้ลำแพนกินแตงโมก่อนเดี๋ยวค่อยไป
No
no
ยายเอาเงินมา
เอาไปทำไม
โอ้จะเอามาซื้อขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องกินกันนี่
เดี๋ยวให้ลำแพนกินเสร็จก่อนลูก
เงินที่หนูเก็บไว้มันอยู่ในกระปุก
เธอจะไปซื้ออะไรมั่ง
โอ้ยอยากได้ยี่สิบบาทไม่ใช่ยี่สิบห้าบาท
<laughs>
ก็ห้าบาทมันมียี่สามสิบห้า
ยี่สิบห้า
มันมีสามสิบห้า
เอาคุยกับ YouTube หน่อยเร็วคุยกับ YouTube หน่อย เนาะ
กินอยู่
กินอยู่
จี
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปกินค่ะอย่าอย่ากลัวน้องอย่ากลัวน้องให้น้องกินเดี๋ยวแก้ม
น้องโตขึ้นน้องเป็นผู้ชายนะน่ะน้องเล่นกล้ามกล้ามใหญ่ ใช่ไหมลำแพน
ก้อนใหญ่อ๋ออ๋อ
พูดนะ กินหมักหมูเซ้ยไม่ใหญ่นั่น ไม่ใหญ่แพนแสบบอไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่แพนแสบบอ ไม่ใหญ่แพนเอ้ย
อร่อย
อร่อยมาก ทางนี้ก็อร่อยอ่ะ
อันนี้ก็ตกอ่ะ
อร่อย อร่อยเหมือนกันงงเลย
เอา
งง
โอ้ได้ยินเสียง
YouTube ก็งงเลย
อ่ะมาลูกอ่ะมาอ้ำ อ่ะอ่ะอ้ำโอเค มาไหม มาไหมมา ไป อ่ะอ้ำ อ่ะมาเลยมาเลย อืม
อ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ